โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับกันมาอยู่ในเกมเดิมใช่ซึ่งเป็นเกมที่ ยอดเยี่ยมครับเกมนี้จริงๆเราจะทำคอนเทนต์เดิมครับเพราะว่า ผมไม่มีคลิปจะลงแล้วครับแล้วผมก็ไม่ได้อัดคลิปอะไรดองไปเลยไม่ได้คลิปเดียว ซึ่ง ผมคิดว่าเกมนี้แหละคือเกมยอดเยี่ยมแห่งปีจริงนะ <coughs> เดี๋ยวเราโหวตคนอื่นไปก่อนไปพอเราโหวตคนอื่นไปใช่ไหมเราโหวตคนอื่นไปปั๊บคนอื่นแม่งฆ่ากันจนตายเรากลายเป็นที่ผมกลายเป็นคนสุดท้ายตายเพราะผมกลายเป็นคนสุดท้ายปั๊บโอ้โหสบายเลยคราวนี้ ผมก็แค่ฆ่าคนสุดท้ายก็ที่หนึ่งแล้วเกมแม่ง easy เกมเด็กเล่นกันจริงๆนะโหวตไอเบคอนคนนี้เก่งใช่ไหมผมต้องรีบหาคนมาจัดการมันเอา ตาย ไอเบคอนคนนี้เก่งเดี๋ยวผมจะโหวตมันบ่อยๆเพราะผมจะรีบหาคนมาจัดการมันเลย ชี้มันแล้วผมชี้มัน เดี๋ยวมันจะมีคนต้องมีคนมาสู้กับเบคอนชัวร์ มึงเอาเบคอนออกไปดิโอ้เนาะ โอ้แต่ทุกคนแม่งดูมีมีดแหล่ๆแล้วดูมีดกูสิ โอ้ไม่ได้แล้วแคปจอรูปภาพเท่ๆแบบนี้ โคตรมาเฟียดิเคการต่อสู้ของจักรวาลว่ะเฮ้ย เขาจะตายกันอีกหนึ่งวิตาย เวลาหมดไงเวลาหมดพอเวลาหมดมันจะไอ้นี่ครับมันจะตายไป ไม่มีใครโหวตผมเลยโคตรดีนี่ไปตามแผนผมที่ผมวางไว้ตอนต้นเกม เวลาแล้วว่ะจริงๆนะ สู้กันเนี่ยไอคนนี้อ้าว ทำไมมันไม่เดินวะ นี่ผมบอกคนนี้แล้วกันเอาให้มันสู้กันอ่ะจนวินาทีสุดท้ายอ่ะจริงๆ ยังไงผมก็ไม่ได้สู้ไม่มีใครโหวตกูเลยเห็นไหมสบายเลยคราวนี้นี่สู้กันอีกแล้ว สู้กันอย่างดูเดือดเลือดพล่าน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  ไม่มีใครปาโดนกันครับแม่กินกันไม่ลงโอเค ผมโหวตใครดีผมโหวตนี้ด้วย การโหวตกันเอ้ยไม่อย่าลุมโหวตกูสิไม่เอา โอเคกูกับใครกูต้องสู้อยู่ดีถึงเวลาแล้วว่ะเอาไม่ใช่ผมว่ะ โทษทีว่ะน้องจะปาใส่พี่แต่มันไม่ใช่พี่ว่ะตายไป นี่ผมบอกคนนี้เลย3 คน ใครได้สู้วะเอ้ยมันก็โอ้ผมสบายแล้ว จริงเหลือ3 คนเนี่ยผมยังไม่โดนโหวตเลยเนี่ยอยู่รอดมา2 จะ 3 นาที โหวตวันนี้ยังไงกูก็ได้สู้อยู่ดีนี่ว่ะ โอ้แย่ละผมต้องสู้กับมันว่ะ ใช่ปะไม่ผมต้องสู้กับมันจริงด้วย ไม่โดนหรอกไม่โดน ไม่โดนนี่เป็นไงล่ะพี่โหดน้อง นี่เป็นไงโอ้โหตามแผนที่ผมวางไว้เป๊ะๆเลยโคตร easy ยืนแบบยืนเต้นได้ไหมเต้นแป๊บนึงผมหาปุ่ม emote อยู่ไหนวะ กดหาปุ่ม emote ไม่เจอโอเค โอ้ นี่เราได้อีกตานึงว่าผมยังไม่ตายโอ้เราเล่นโหมดโมกูดว่ะโอ้ตดแย่ว่ะไม่ได้เป็น murder อยากเป็น murder ปืนไม่ออกผมว่าไอ้คนนี้ชัวร์ นี่แม่มดโบแม่มดละ ผมเอ้ยหรือว่าไอ้คนนี้ว่าเสียมาแต่ทางเนี้ยผมว่าน่าจะคนนี้แหละ ใช่ใช่น่าจะใช่ ดูกันต่อทดสอบ ป้าบตายเอ้า เชื่อผมเถอะทุกคนผมมันน่าเชื่อถือแค่ไหน ปวดกูทำไม นี่เป็นไงชนะ เห็นไหม ว่าแล้ว easy ป่ะกูได้อีกตาเลยแต่กูไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้หมวดนี้ผมชอบหมวดนี้ผมชอบหมวดนี้สุดยอดหมวดนี้สนุกดี เราเลือกได้ว่าเราจะฆ่าใครไว้ว่าสาธารณะหรือที่มืด นี่เป็นไงมึงกูเห็นแล้วว่าใครยิง เดี๋ยวผมหาเหยื่อก่อนเพื่อมา ผมได้ยิง ไอคนนี้มันดูเก่งเว้ยเพราะว่ามันมีท่านั่งสุดเท่สุดคูล จะเก็บมันปะ ยังไงมันก็ไม่มีใครยิงผมมัน จะมีอะไรพิเศษอะไรถูกไหมมันจะยิงผมไปเพื่ออะไรจริง
Bye, have a great time.
หมาไม่ยิงด้วยเด้งออกเกมไปเลย what the fuck เอ้ย ผมว่าผมรู้แล้วผมจะฆ่าใคร วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วผมจะฆ่ามัน ผมว่ามันยิงกูแน่เลยกูตาย ถึงเวลาแล้วสินะนี่เป็นไงเฮ้ยทำไมกูยังชนะอีกเนี่ยกูควรแพ้เลยเลย What the fuck อะไรวะเนี่ยโอเคกลับมาโหมดนี้อีกแล้วโหมดนี้ผมเล่นไม่เก่งถ้ามันเลือกผมจริงๆ ผมก็จะตายแล้วผมก็จะ ไม่ต้องเล่นเยอะเจ็บคอ กูขอร้องกูชนะมา3เตะติดแล้วกูว่าดีใจแหละถ้าเป็นทุกครั้งแต่ครั้งนี้กูชักจะไม่ดีใจโอ้ไม่มึงไม่เลือกกูเนี่ยเผื่อมึงฆ่ากูได้ ถ้าผมได้เป็นฝ่ายเลือกผมจะเลือกคนที่มันดูเก่งให้มันมาฆ่าครับผม ผมมันฆ่าผมได้คลิปนี้จบแต่จบมีความสุข happy ending นี่ผมจะเลือกไอคนนี้แล้วกันมันดูมีปีกสุด cool ผมไม่ชอบมันคุยกันอย่างสนุกสนานเรานั่งนิ่งๆขรึมๆว่าตัวละครเรามันแบบเท่ไงแบบ The Boys จัดๆเลย แคปจอยสักรอบหนึ่ง อ่ะกูแล้วเนี่ยเอ้าเฮ้ยทำไมอ่ะ คือผมก็ตั้งใจเล่นแต่คือกูอยากตายมากจริงๆกูไม่ต้องการเล่นต่อแล้ว อันนี้มันนิ่งไปแล้วเลือกกูไม่เลือกกู ยอดเยี่ยมเลย ทำไม คือพวกมึงได้ยินกูอยู่ใช่ไหมพวกมึงเลยทำกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมหาคนยิงเก่ง เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงตากูเลือกวะหรือมันเป็นเพราะไอ้คนนั้นมันเลือกผมแล้วผมเลยไม่มีสิทธิ์เลือก ฆ่ามาเลย ตายสองสุดยอด จะบอกนะว่าตานี้คือกูจะชนะอีกตาหนึ่งอันนี้กูว่ามันใช้ก็แย่แล้ว คือกูมาเล่นเพื่อคลิปจบเร็วๆโอ้ my god ทำไมกันนะ ว่าถึงเวลาแล้วสินะ เลือกกูเดินมาทางเนี้ยเลือกกู เดินมาทางนี้เลยเดินมาทางนี้แล้วเลือกผมแล้วก็ให้ฝีมือทั้งหมดที่คุณมีค่าผมซะ อีกแป๊บหนึ่งถ้าตายนี้กูได้ถ้าตายนี้กูชนะจริงๆกูจบคลิปแล้วนะกูไม่รอตายแล้วนะ คือกูต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะกูถึงจะ ไอ้นี่อ่ะ เฮ้ยการต่อสู้แบบดวลเดือดว่ะ ปึ๊บ เอ้าชนะอีกรอบนึงกูชนะ4รอบติดแล้วโอเคคลิปนี้ถือว่ากูโหดแล้วกูไม่ต้องรอตายแล้ว โอเคครับทุกคนคลิปนี้ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคือจริงๆผมคิดว่าผมควรตายแต่ไม่กูไม่ตายสักราวเลยอะไรวะเนี่ย ใช่นั่นแย่มากโอเคผมคิดว่าผมต้องไปแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
เฮียนอยู่ เฮียนจริงๆ